สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับ ก็ท่านที่นะพลาดการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นะครับนะในรอบแรกไป Concise of Money for People นะครับสรุปสาระสำคัญของเงินนะครับสำหรับคนทั่วไป นะอันนี้เป็นรอบที่สองนะครับจะจัดขึ้นนะครับในเสาร์ที่ สิบหก เมษายน หกห้า นะเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น.นะครับท่านที่สนใจนะครับก็ฟังรายละเอียดนะของ เอ่อเนื้อหานะครับนะในช่วงนี้ สอง นาที ถ้าท่านที่ไม่สนใจนะครับกดข้ามไปในนาทีที่สองได้เลยนะจะเป็นเนื้อหาของคลิปนี้นะครับสำหรับท่านที่สนใจการประชุมสัมมนาออนไลน์นะก็สนใจก็ติดต่อผ่าน ไลน์ ไอ ดี ผมนะครับเสกเก้าห้าเก้าเก้า เนื้อหาหัวข้อในการพูดคุยเนี่ยจะทำให้ท่านมองเห็นภาพนะว่าปัญหาความขัดแย้งนะของมหาอำนาจในขณะนี้มันเกิดจากอะไร นะก็คือความสำคัญของเงินนั่นเองนะครับ การสร้างเงินจากอดีตสู่ปัจจุบันเงินกับหนี้สินเงินกับอำนาจเศรษฐกิจมหภาคและเศรษฐกิจจุลภาคเงินกับเศรษฐกิจเงินคือความชั่วร้ายหรือไม่นะครับเงินจากระบบธนาคารกลางปัญหาเศรษฐกิจและการเงินในปัจจุบันการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและการเงินแห่งศตวรรษเงินสกุลคริปโตและเงินดิจิทัลของธนาคารกลางนะครับมันท่านที่สนใจนะครับ อันนี้สำคัญนะท่านที่พลาดไปนะในสองตอนนะที่ผมทำไปในปลายปีที่แล้วนะครับส่วนตอนที่สามนะท่านที่สนใจเป็นตอนต่อจากสองตอนที่แล้วนะเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยต้องรอนะครับเพราะตอนที่สามจะพูดถึงสิ่งที่ผมมองคาดการณ์จะเป็นไป หลังตลาดแครชแล้วนะซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลง Great Reset ต่อไปในทศวรรษนี้นะครับต้องรอสักนิดนึงนะซึ่งต้องติดตามดูสถานการณ์นะว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ ครับคลิปนี้นะผมจะมาชวนคุยกันนะครับว่าทำไมนะสิ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่นะครับมักจะมองสถานการณ์พลาดอยู่ตลอดเวลานะครับจากที่เคยรวยก็จะพลิกเป็นจนนะจากที่เคยดีก็จะพลิกเป็นร้ายได้นะครับ เพราะว่าสิ่งต่างนะที่เขาเรียกว่าเกิดขึ้นในโลกใบนี้นะถ้าเรามองโลกนะไม่ได้ตรงตามที่มันเป็นจริงเนี่ยนะเราก็มักจะพลาดนะ เพราะฉะนั้นวันนี้จะมาพูดคุยกันนะครับเพื่อให้หลายท่านเนี่ยนะจะได้ไป กลับไปมองใหม่นะพินิจพิจารณาใหม่นั่นเองนะว่าเพราะจะได้เราจะได้ไม่ผิดพลาดนะแบบที่เคยผ่านมา อย่างเรื่องบางเรื่องนะครับผมพูดไปนะหลายคนไม่เชื่อนะไม่เชื่อเนี่ยจะยังไม่เพียงพอนะขนาดบางทีมาปรามาสก็มีนะหรือว่าเรียกว่ามาสบประมาทก็มีอย่างผมพูดเรื่องของทิศทางราคาทองคำอย่างเงี้ยเป็นต้นนะที่ผ่านมาในช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมานะผมบอกว่าทิศทางราคาทองคำนะในปีหกห้า มันยังเป็นทิศทางขาขึ้นเป็นบวกอยู่ นะก็จะมีบางท่านเนี่ยไม่เชื่อไม่เชื่อไม่พอฮะก็จะมาเอ่อเหมือนกับพูดประมาทนะแต่พอทองคำขึ้นจริงๆนะเพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์ สถานการณ์ไร้เสถียรภาพนะทางภูมิศาสตร์โลกนะ นะก็ไม่เห็นท่านที่ปรามาสนะครับมากล่าวสบประมาทเนี่ยมาขอโทษก็ไม่เห็นมีนะก็เรียกว่ามีแต่ติอย่างเดียวนะอนาคตยังไม่เกิดก็ติเป็นอย่างเดียวนะ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ก็เหมือนเราขับรถนะไปบนถนนหนทางนะซึ่งแน่นอนระยะทางอันไกลโพ้นนะไปข้างหน้าอีกหนึ่งกิโลห้ากิโลสิบกิโลเนี่ยเรามองไม่เห็นหรอกก็เป็นเสมือนอนาคตอ่ะซึ่งเราอยู่ที่ปัจจุบัน นะเราไม่สามารถเห็นมันได้นะด้วยตา นะเพราะฉะนั้นเราจะสามารถ เห็นมันได้อย่างไรล่ะ นะเราจะสามารถที่จะประเมินสถานการณ์เราไม่ผิดพลาดอย่างไรล่ะ เหตุการณ์ในอนาคตนะก็เหมือนเราขับรถ เพราะฉะนั้นการขับรถเนี่ยมันก็มีเหตุปัจจัยภายนอกและภายในนะเหตุปัจจัยภายนอกก็คือเราต้องรับฟังข้อมูลข่าวสาร นะวันนี้ ภูมิอากาศเป็นยังไงสภาพอากาศเป็นอย่างไรมีพายุเข้าไหม นะมีที่ไหนปิดซ่อมบำรุงหรือเปล่านะมีตรงจุดไหนนะที่เขาอาจจะ มีสิ่งกีดขวางอย่างเงี้ยเป็นต้นนะเราต้องรับฟังข้อมูลข่าวสารจากภายนอก นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะเหตุปัจจัยจากภายในก็คือตัวเราที่ขับรถไปเนี่ย นะซึ่งเป็นผู้บังคับพวงมาลัยเนี่ย นะ ตัวเราเองมีสติสัมปชัญญะไหมนะนอนหลับพักผ่อนมาดีไหม นะและสภาพรถของเราเนี่ยดีไหมนะสภาพเบรกรถเราดีไหม นะสมรรถนะรถของเราดีไหมเนี่ยเราต้องรู้จักภายนอกแล้วก็ภายในนะในการที่เราจะขับรถไปในถนนที่ยาวไกล นะเพราะว่าเราสามารถที่จะเจออุบัติเหตุได้ตลอดเวลานะมีสิ่งกีดขวางที่เราคาดคิดไม่ถึง มันการติดตามข้อมูลข่าวสารภายนอกนะรวมถึงสมรรถนะรถนะสมรรถนะของคนขับนี่แหละนะไม่เมาเหล้า นะไม่ เอ่อเมาขี้ตานะไม่ง่วงนอนนะครับสำคัญนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจแบบนี้เนี่ยนะเราก็จะสามารถนะขับรถปลอดภัยได้ก็เหมือนกับเราสามารถที่จะนะประกอบกิจการงานทั้งหลายดำเนินชีวิตนะไปด้วยความเอ่อเรียกว่าปลอดภัยนะครับไม่ใช่ว่านะเป็นคนส่วนใหญ่ที่บางทีมักจะมองสถานการณ์พลาดนะอยู่ตลอดเวลานะครับก็สามารถเกิดอุบัติเหตุได้นะถ้าเรามองทางด้านเศรษฐกิจการเงินก็สามารถพลิกเราอะจากที่รวยๆอยู่ก็พลิกเป็นจนได้นะจากที่ดีอยู่ก็พลิกเป็นร้ายได้นะถ้าไม่เชื่อก็ย้อนกลับไปดูนะในตอนต้นปี สองพันยี่สิบ พอมีสิ่งที่เกิดขึ้นนะอย่างโควิด สิบเก้า มันทำให้หลายธุรกิจเจ๊งล้มละลายไปหลายธุรกิจปิดตัวไปนะ ถ้าสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับใครที่ฟังในช่องผมมานะเมื่อย้อนไปใน ช่วงกลางปี สองพันสิบเก้า ถึงปลายปี สองพันสิบเก้า นะสำหรับท่านใหม่ที่เข้ามานะลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าผม ในช่วงกันยายนตุลาคมพฤศจิกายนนะธันวาคม สองพันสิบเก้า ผมได้เตือนว่า โลกนักจากนั้นนะครับนะ สองพันสิบเก้า ต้นมาเนี่ยโอกาสที่จะเกิด global Great Depression สภาวะเศรษฐกิจตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่มีอยู่ นะผมได้เตือนแล้ว นะแล้วพอเข้ามาต้น สองพันยี่สิบ มันก็เกิดขึ้น นะครับผมก็ได้ทำแบบสำรวจว่าสิ่งที่ผมคาดการณ์เนี่ยมีความแม่นยำมากน้อยเพียงไรนะก็ส่วนใหญ่ที่เข้ามาตอบ นะก็ตอบว่ามีความถูกต้องแม่นยำ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะ ซึ่งแน่นอนครับหลายท่านถามว่าผมทราบได้อย่างไรเพราะว่าผมวิเคราะห์จากมุมมองบูรณาการนะที่มองจากเหตุสู่ผลมองความสัมพันธ์เชื่อมโยงของเหตุปัจจัยอย่างเป็นระบบรอบด้านมีความยืดหยุ่น ซึ่งมองผ่าน Fundamental เหตุปัจจัยพื้นฐานมองผ่าน Technical คือข้อมูลในประวัติศาสตร์ข้อมูลเชิงสถิติ ไซเคิลวงรอบวัฏจักรและข้อมูลนะครับตัวที่สามคือ Sentimental นั่นก็คือนะครับเรื่องของสิ่งที่เกิดปรากฏขึ้นและมันมี เรื่องของพฤติกรรมมนุษย์เข้ามาเกี่ยวข้องแรงขับเคลื่อนนะที่ทำให้มนุษย์มีพฤติกรรมตอบสนองต่อสิ่งต่างๆนะก็คือแรงขับเคลื่อนประเภทนั้นเป็นอย่างไรและมนุษย์จะตอบสนองสิ่งต่างๆนั้นอย่างไร นี่แหละครับ นะสิ่งที่ทำให้นะผมคาดการณ์นะได้ถูกต้องแม่นยำแล้วมันก็เป็นพันธกิจเป้าหมายในช่องผมนะที่จะทำเช่นนั้นนะครับในการคาดการณ์อนาคตให้มีความถูกต้องแม่นยำ เพื่ออะไรครับนะเพื่อให้ทุกท่านได้ประโยชน์นะจากการ มองอนาคตนะด้วยสติปัญญาของผมนะไม่ได้มองผ่านนิมิตนะฮะไม่ได้มองผ่านอย่างนี้นะฮะมันมองผ่านจากสติปัญญาเนี่ยแหละครับนะ ตามที่เล่าสู่กันฟังแล้วนะเพื่อให้ท่านนำข้อมูลเหล่านี้ไปขบคิดพิจารณาต่อและปกป้องตนเองและครอบครัวจากภัยอันตรายต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่มักจะมองสถานการณ์พลาดอยู่ตลอดเวลา นะพลิกสถานะจากรวยเป็นจนหรือจากดีเป็นร้ายเนี่ยก็มาจาก นะการมองที่ไม่บูรณาการนั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ